ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่56ยุนเฉียนจื้อก็ตกตะลึงเขตแดนราคะร่างเก่าของเจ้าเนหรือ บรรพชนระดับ3ก็พยักหน้า มันเป็นเขตแดนราคะของข้าหากนางครอบครองร่างได้สำเร็จนางจะแทรกแซงพลังข้าแน่นอนข้าจะปล่อยให้นางทำแบบนั้นได้ยังไง สิ่งนั้นแยกออกจากข้าและถูกพบว่าเป็นเซียนตัวน้อยคนหนึ่ง ข้าเชื่อว่าตอนนี้นางอยู่ในสุสานซูซาคุ แม้ว่าข้าไม่สามารถทำลายร่างเขตแดนได้แต่ข้าสามารถทำให้มันเปลี่ยนแปลงอะไรสักนิดหน่อยซึ่งปกติมันไม่มีผลอะไรมากแต่ระหว่างการครอบครองร่างมันจะทำให้นางล้มเหลวได้หลังนางพูดจบชี้ไปที่หน้าผากตัวเองต้นไม้บนหน้าผากก็เริ่มขยับ รอยสักลึกลับก็ปรากฏ ในสุสานซูซาคุวังหลินก็เดินเข้าสู่ฐานและกระตุ้นมันเขารู้สึกว่ากำลังเคลื่อนย้ายและกำลังหายไปขณะนั้นหมอกสีชมพูจำนวนมากไหลออกมาจากหน้าผากริวเหมย ตามด้วยเสียงกรีดร้อง เป็นเช่นนี้ได้ยังไงมีพลังรูปแบบเดียวกับข้ากำลังแทรกแซงการครอบครองร่างเป็นไปได้ยังไงตอนที่เหมยจี้เกิดนางสูญเสียความทรงจำทั้งหมดของผู้สร้างจึงเป็นการพบกันครั้งแรกในมุมมองของนาง หลังจากเข้าสู่ร่างริวเหมยและกำลังทะลวงเขตแดนของริวเหมย นางรู้สึกเจ็บปวดในวิญญาณความเจ็บปวดนี้ทำให้นางสูญเสียพลังและรู้สึกอ่อนแอเป็นผลให้เขตแดนของริวเหมยต่อต้านและนางถูกผลักออกมา ขณะเหมยจี้ถูกผลักออกมาริวเหมยก็ลืมตาตื่นเจ้าชิ้นส่วนสุดท้ายจะหนีไปไหนได้หลังจากนั้นหมอกสีชมพูจำนวนมากก็ถูกดูดกลับไป เหมยจี้ก็กรีดร้องนางไร้กำลังซึ่งอยู่ในความสิ้นหวังนางพูดว่าถ้าหากข้าครอบครองร่างเจ้าไม่ได้ข้าจะรวมเป็นหนึ่งกับเจ้าซะ เช่นนั้นเหมยจี้ใช้วิธีบางอย่างทำให้ร่างของนางระเบิดวิญญาณแตกสลายแม้กระทั่งเขตแดนราคะอันทรงพลังก็แตกสลายไปด้วยและทั้งหมดเข้าสู่ร่างริวเหมยทั้งหมดเกิดขึ้นเร็วมากตอนที่หวังหลินหันกลับมามองเหมยจี้ก็แตกสลายไปแล้ว คราวนี้หมอกสีชมพูจำนวนมาก ออกจากทุกรูขุมขนของร่างริวเหมย เสื้อผ้าของนางสลายกลายเป็นฝุ่นสิ่งที่ปรากฏด้านหน้าหวังหลินคือร่างที่ทรงเสน่ห์แทบทำให้เขาหลงหวังหลินไม่มีเวลามากพอจะเคลื่อนย้ายสายหมอกกระจายออกมาทุกทิศทาง และราดถอยกลับไปสร้างเป็นพายุเต็มไปด้วยพลังปานสวรรค์ ทว่าแม้เขาจะถอยกลับได้อย่างรวดเร็วหมอกชมพูก็ไม่ได้รับผลกระทบจากลม มันราวกับเป็นอากาศที่กระจายตัวอย่างรวดเร็ว มันกระจายได้รวดเร็วมากจนหมอกชมพูบางส่วนถึงกับเข้าไปในรูขุมขนของเขาทว่าหมอกชมพูไม่ได้เข้าสู่ร่างกายวังหลินวังหลินจึงกระตุ้นพลังปานให้ผลักมันออกมาจนหมดวังหลินมีสีหน้ามืดมนขณะถอยกลับจนหลบหนี หมอกชมพูไม่ใช่วิชาเซียนมันเกิดจากเขตแดนซึ่งสายลมไม่มีผลกระทบ สีหน้าวังหลินเริ่มมืดมน ขณะหมอกชมพูปกคลุมทั่วหุบเขาร่างมีเสน่ห์ชวนหลงไหลค่อยๆปรากฏตัวในหมอกนั้น เดิมทีริวเหมยมีผิวขาวเนียนตอนนี้กลายเป็นสีชมพูดวงตาบางครั้งจดจ้องเย็นชาและปรารถนา ใบหน้านางดูเหมือนกำลังดิ้นรนผ่านความเจ็บปวด ขณะสายตาไร้ความรู้สึกหายไปมีความปรารถนาอยู่เต็มตานางเผยรอยยิ้มที่ชวนใฝ่ฝันฝ่ามือยกขึ้นสายหมอกทั้งหมดที่อยู่รอบๆก็พุ่งออกไปทุกทิศทางสายหมอกราวกับคลื่นกระแทกพัดผ่านพลังงานจำนวนมาก ความเร็วกระจายของตัวหมอกนับว่าเร็วกว่าวังหลินมากในพริบตามันก็เปลี่ยนโลกหมื่นลี้ให้กลายเป็นสีชมพูภูเขาหลายลูกยังถูกปกคลุมด้วยหมอกชมพูให้ความรู้สึกว่าเป็นภาพมายาตัววังหลินอยู่ไม่ไกลจากริวเหมยทั้งคู่อยู่ใจกลางสายหมอกเดิมทีด้วยความแข็งแกร่งทางจิตใจวังหลินสามารถทนอยู่ได้หากเขาหยุดหายใจและกระตุ้นเขตแดนของตัวเอง แต่ตอนที่วังหลินกำลังล่าถอยมาขู่หมอกชมพูก็เข้าสู่ร่างกายเขา เขาเพียงแค่หาสถานที่บ่มเพาะใช้เวลาหนึ่งก้านธูปเพื่อฝืนบังคับให้มันออกไปแต่ตอนนี้ไม่เหลือเวลาแล้ว ขณะที่หมอกชมพูรอบตัวเขาหมอกชมพูอยู่ในร่างจึงทำลายผนึก และเคลื่อนผ่านร่างกายวังหลินต้องขอบคุณหมอกชมพูภายในและภายนอกร่างกายจึงสูญเสียการควบคุมเป็นครั้งแรก เขตแดนพันจิตภาพไร้อารมณ์เป็นขั้นแปลงวิญญาณระดับกลาง มันคือภาพมายาทั้ง 999 ภาพและแต่ละภาพเป็นตัวแทนของชีวิตหนึ่งชีวิตของหลิวเหมยหลิวเหมยในสำนักส่วนเต้าคือหนึ่งในร่างอวตารเหล่านั้น หลิวเหมยมีร่างอวตาร 999 ร่าง ก็เหมือนกับได้รับรู้ความแตกต่างของร่างอวตารทั้งหมดนางเพียงต้องใช้อีกร่างเดียวเพื่อให้เขตแดนบรรลุระดับปลายหลังจากบรรลุนางเพียงแค่ต้องการหินหยกสวรรค์ให้พอดีเพื่อจะผ่านด่านทดสอบชีวิตและความตายบรรลุขั้นเทวะหนึ่งก้าวอาจเป็นความตายหรืออาจเป็นเซียนขั้นเทวะก็ได้ การปรากฏตัวของเหมยจี้เป็นบททดสอบที่ดีต่อริวเหมยหากไร้ซึ่งการแทรกแซงของบรรพชนระดับ3ริวเหมยเกือบจะถูกครอบครองร่างและกลายเป็นหุ่นเชิดที่รู้จักแต่วิธี สุขสำราญทางราคะนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมในสายตานางวังหลินจึงดูน่ารังเกียจ โดยการช่วยเหลือของบรรพชนระดับ3ที่ไม่ได้มีเจตนาจะทำลายเหมยจี้แต่เหมยจี้ก็แตกสลายและรวมเข้ากับริวเหมยทำให้ชีวิตของนางกลายเป็นภาพมายา 1,000 ชิ้นอย่างสมบูรณ์ เขตแดนของนางในตอนนี้ห่างไกลเหนือเขตแดนของวังหลิน ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถต้านทานมันได้ หมอกชมพูปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างในระยะหมื่นลี้และค่อยๆควบแน่น กลับมาหาหุบเขา กระบวนการนี้กินเวลา2 วัน หมอกชมพูนอกหุบเขาจึงกลับมา แต่ในหุบเขาเองยังคงปกคลุมในสายหมอก ภายในสายหมอกเสียงร้องไห้เจ็บปวดจากหญิงสาวก็ดังออกมา น้ำเสียงราวกับบทเพลงของนางฟ้า ซึ่งทำให้ใครทุกคนหัวใจพองโตเลือดสูบฉีด หลังผ่านไปไม่รู้เวลา หมอกชมพูค่อยๆจางหาย เผยร่างสตรีนางหนึ่งกำลังนอนอยู่ข้างฐาน ดวงตานางค่อยๆกลับคืนและกระจ่างใส คืนพลังออกจากฐาน หมายความว่ามีบางคนเพิ่งเคลื่อนย้ายไป หลังจากนั้นไม่นานหมอกชมพูทั้งหมดก็สูญหายและหุบเขากลับคืนเหมือนเดิม นางยืนขึ้น และยื่นมือออกไปคว้ากระเป๋าใบหนึ่ง แสงสีขาวกระพริบ ร่างเปลือยเปล่าถูกซ่อนเอาไว้ ภายใต้ชุดลาตรีสีขาว นางยืนขึ้นมองไปยังจุดสีแดงบนฐานและเริ่มคิด ข้าไม่เชื่อว่าภาพมายาสุดท้ายของเขตแดนพันจิตภาพไร้ปานีคือภาพมายานี้ จังหวะที่ภาพมายาปรากฏ เขตแดนก็เปลี่ยนไปเป็นเขตแดนแห่งราคะพันมายา ทั้งหมดเป็นเหมือนภาพลวงตา แต่ก็เป็นความจริง ข้าไม่เคยคิดว่าเขตแดนของข้าจะกลายมาเป็นแบบนี้ ท่านอาจารย์ต้องการให้ข้าสร้างร่องรอยไว้บนจิตใจแห่งเต๋าของวังหลิน ข้าไม่คิดว่าภาพมายาสุดท้ายจะมีกลิ่นอายของเขา สองคิ้วของริวเหมยนั้นขมวดเข้าหากัน ขณะมองออกไปไกล ในสุดก็ถอนหายใจ ในใจเกิดความรู้สึกซับซ้อน และถึงตอนนี้นางรู้สึกพ่ายแพ้ ทุกสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น กับนอกเหนือการคาดเดาของนาง ร่างหวังหลินปรากฏในพื้นที่ว่างเปล่า ในสุสานซูซาคุ หลังปรากฏตัว เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยใบหน้าซับซ้อน ขณะหมอกชมพูลายล้อม เขารู้สึกเหมือนว่าตกอยู่ในความฝัน ตอนที่หมอกชมพูหายไป เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เบื้องล่างเขา ตอนนั้นหัวใจเขารู้สึกเจ็บปวด ข้ายังมีหลายสิ่งหลายอย่างต้องทำในตอนนี้ ดังนั้นข้าต้องวางเรื่องหลิวเหมยไว้ก่อน ความคิดไร้ประโยชน์เช่นนี้ เอาออกไปให้หมด วิญญาณเซียนของหลีมู่หวานกำลังฟื้นตัวอย่างช้าๆ ภายในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า และวันหนึ่งนางจะตื่นขึ้น วังหลินก็คิดก่อนจะหายตัวไป พื้นที่ชั้นในสุสานซูซาคุก็ยังแตกต่างจากสิ่งที่ซือทูหนานเล่า ซือทูหนานเล่าว่า ภายในสุสานซูซาคุไม่ได้ใหญ่มาก และมีภูเขาลูกหนึ่งอยู่ตรงกลาง ซูซาคุรุ่นแรกทิ้งเต๋าแห่งผนึกซูซาคุเอาไว้ในภูเขา และนั่นเป็นตำแหน่งที่ศพของเขาตั้งอยู่ ซูซาคุทุกรุ่นฝึกฝนที่นี่เป็นเวลาหลายเดือน เพื่อรับเอามรดกตกทอดแห่งผนึกซูซาคุ สัมผัสวิญญาณของวังหลินกระจายออกมา และกวาดผ่านทั่วบริเวณ สถานที่แห่งนี้ใหญ่เกินกว่าสัมผัสวิญญาณวังหลินจะครอบคลุมได้ทั้งหมด แต่เขาตัวจับตัวตน อันแข็งแกร่งหลายคนได้ ตัวตนเหล่านี้ปลดปล่อยกลิ่นอายเต็มที่ทันทีตอนที่สัมผัสหวังหลินราวกับพยายามกระตุ้นเขา จิตใจหวังหลินสั่นเทา ตัวตนทั้งหมดคือร่างชีวิตที่เกิดจากดวงวิญญาณ ไม่เพียงแต่พื้นที่ชั้นไหนจะมีร่างชีวิตมากมาย แต่พวกมันยังทรงพลังมากกว่าข้างนอก หวังหลินเลือกไปยังทิศทางหนึ่ง แล้วเหาะไปยังทิศทางนั้น เป้าหมายเขาคือภูเขาที่คิดว่าจะเป็นใจกลางของสถานที่นี้ เขารู้ว่าไม่มีเวลาเหลืออยู่แล้ว หากผลึกดาวเซียนแตกสลายไป เขาก็ต้องเลือกใช้วิธีที่สื่อทูหนานให้เขา ผลึกดาวเซียนถือว่าเป็นเผด็จการ มันมีอำนาจเด็ดขาดที่สมาพันธ์เซียนให้กับแคว้นระดับ 6 หลังจากเซียนบรรลุระดับเทวะ และมีประสบการณ์การค้นหาเต๋าตัวเอง พวกเขาอาจได้รับโอกาสในการได้เสี้ยววิญญาณกลับคืน ทว่าไม่มีซูซาคุคนใดสามารถเอาเสี้ยวดวงวิญญาณกลับคืนได้ หากทำลงไปจะสูญเสียความสามารถในการใช้ผนึกซูซาคุและอีกแง่มุมหนึ่งสูญเสียตำแหน่งซูซาคุเช่นเดียวกัน แต่ไม่ใช่เซียนขั้นเทวะทั้งหมดที่สำเร็จ โอกาสคือครึ่งต่อครึ่ง หลังบรรลุระดับเหนือขั้นเทวะขึ้นไป หรือแคว้นระดับ 5 ขึ้นสู่แคว้นระดับ 6 เท่านั้นที่ทำให้เสี้ยววิญญาณได้รับคืนกลับมาอย่างปลอดภัย ยุนเฉียนจื้อไม่สามารถรับเสี้ยววิญญาณของตัวเองกลับมาได้ ความจริงแล้ว ตั้งแต่ที่แคว้นซูซาคุมาถึงที่นี่ ก็ไม่มีใครสามารถเอาเสี้ยววิญญาณตัวเองกลับคืนได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผนึกของซือทูหนานทำเอาไว้ แม้ว่าผนึกบนผลึกดาวเซียนนั้นจะป้องกันซูซาคุรุ่นหลังไม่ให้ควบคุมดวงดาว มันยังหยุดทุกคนที่บรรลุขั้นเทวะไม่ให้เอาเสี้ยววิญญาณของตัวเองกลับคืนได้ ในดาวเคราะห์เซียนที่ทรงพลังมากกว่านี้ จะถูกแคว้นระดับ 7 หรือระดับ 8 ควบคุมเอาไว้ หลายสำนักที่ทรงพลังเทียบได้กับดาวเคราะห์เซียนระดับ 6 สำนักเหล่านี้มีวิธีหลบเลี่ยงผลึกดาวเซียน หากไม่ใช่เพราะเรื่องนี้ คงไม่เกิดการปะทะกันภายในสมาพันธ์เซียน ณ บัดนี้ในอากาศอันห่างไกลบนดาวเคราะห์ใหญ่ดวงหนึ่ง แสงกระบี่ลายเส้นเหาะเหินผ่านท้องฟ้า คนเหล่านี้ไม่ได้กำลังต่อสู้ แต่รีบเร่งไปยังสถานที่หนึ่ง ดาวเคราะห์แห่งนี้กว้างใหญ่ไพศาล มันมีขนาดใหญ่มากกว่าดาวซูซาคุถึง10 เท่า เนื่องจากมันเป็นดาวขนาดใหญ่ จึงมีพวกคนธรรมดามากมาย ดาวเคราะห์เล็ก5ดวงโคจรรอบดาวดวงนี้ แต่ละดวงมีเหล่าเซียนจำนวนมากอาศัยอยู่ แม้กระทั่งดาวเคราะห์เล็กที่อยู่ห่างไกลออกไป ยังมีค่ายกลแข็งแกร่งปกป้องมัน ดาวเคราะห์ใหญ่ที่อยู่ใจกลางคือดาวเทียนหยุน ดาวเคราะห์เล็ก5ดวงอยู่ภายใต้การควบคุมของดาวเคราะห์เทียนหยุน ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ระดับ 7 ส่วนดาวที่เล็กกว่านั้นเป็นดาวเคราะห์ส่วนตัวของเหล่าเซียนแข็งแกร่ง ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ เว้นแต่ว่าจะถูกเชิญเป็นการส่วนตัว ดาวซูซาคุเปรียบได้ง่ายๆกับดาวดวงเล็กๆพวกนี้ มีหลายสำนักบนดาวเทียนหยุนแต่แน่นอนว่าที่โดดเด่นสุดคือสำนักชะตาสวรรค์ สำนักชะตาสวรรค์กล่าวไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตขึ้นอยู่กับโชคชะตา ทุกสิ่งทุกอย่างถูกตั้งไว้แล้วดังนั้นเจ้าไม่อาจฝืนหรือหลบเลี่ยงมันได้เป็นคำประกาศสิทธิ์ของสำนักที่ทำให้พวกเขารู้สึกถึงความยอดเยี่ยมเหนือธรรมชาติคนที่ตั้งประกาศสิทธิ์นี้คือ เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนบนดาวเทียนหยุนเขาคือเทียนหยุนจื้อณตอนนี้เทียนหยุนจื้อลืมตาจากการปิดด่านฝึกตนใบหน้าอ่อนโยนแม้จะมีผมขาวกับดูไม่แก่ สร้างสัมผัสเหนือธรรมชาติดวงตาสว่างไสวแสดงถึงพลังที่มากกว่าดวงตาของผู้เยาว์หลายคู่ ไม่มีร่องรอยความตายบนตัวเขาเต็มไปด้วยพลังชีวิตที่ไร้สิ้นสุดตอนนี้เขาอยู่ที่เจดีย์ชะตาเทพของสำนักชะตาสวรรค์ ดวงตาทั้งสองเผยแสงบางอย่าง ตอนที่ข้าไปเยี่ยมสหายเก่าข้าผ่านดาวเคราะห์กึ่งไร้ประโยชน์และข้าพบเด็กคนหนึ่งเด็กคนนี้สามารถรู้แจ้งเขตแดนแห่งชีวิตและความตายของวัฏจักรและพยายามทะลวงขั้นตัดวิญญาณ มีคนไม่มากนักที่สามารถทำแบบนี้ได้ดังนั้นเมื่อข้าเห็นว่าระดับบ่มเพาะของเขากำลังขาดแคลนข้าจึงกล่าวเปรยไปว่าจะรับเขาเป็นศิษย์พิเศษของข้าเป็นเวลา100 ปี วันนี้ข้ามีความรู้สึกอันหนึ่งข้าเชื่อว่าเด็กคนนี้จะมาถึงในไม่ช้า ข้าไม่รู้ว่าตอนนี้เขามีระดับบ่มเพาะอะไร แต่หากเขาสามารถมาถึงที่นี่ได้ระดับอย่างน้อยของเขาต้องขั้นตัดวิญญาณระดับปลายข้าคงผิดหวัง เทียนหยุนจื้อคิดเล็กน้อยก่อนส่ายหน้า ภายในสุสานซูซาคุวังหลินใช้สัมผัสวิญญาณในระยะแคบมีร่างชีวิตมากมาย รอบๆนี้บางส่วนยากนักที่วังหลินจะต่อก่อน เว้นแต่เขาจะใช้ธงวิญญาณ1 ล้านดวงเขาเคลื่อนล่างเมื่อไรที่ตัวจับอันตรายได้เขาจะเปลี่ยนทิศและอ้อมออกไปทำให้การเดินทางเขาช้าลงมาก วันนี้สิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าคือภูเขาสองลูกที่มียอดเขาแทงทะลุฟ้า ระหว่างภูเขาทั้งสองคือเส้นทางเดินเล็กๆที่มองไม่เห็นจุดปลาย ซึ่งนำทางเข้าสู่ส่วนลึกของภูเขาสองลูกภูเขาทั้งสองล้อมรอบด้วยป่าดงดิบ ขณะวังหลินยืนอยู่ที่ตีนเขาทั้งสองลูกเขาครุ่นคิดและดวงตาเป็นประกาย วังหลินมาถึงพื้นที่ชั้นในของสุสานมาหลายวัน ตามการคาดคะเนของเขา ใจกลางพื้นที่แห่งนี้ควรจะผ่านเส้นทางนี้ ทว่าระหว่างทางวังหลินรู้สึกชัดเจนว่ายิ่งเขาเข้าใกล้ใจกลางมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีเนี่ยพวกร่างชีวิตพวกนี้มากขึ้นบางตัวแข็งแกร่งจนเขาไม่สามารถต่อกรได้ หลังจากคิด ตัวเขาก็เดินเข้าเส้นทางเล็กๆระหว่างภูเขาสองลูก เขาระมัดระวังทุกฝีก้าวและตรวจจับสิ่งรอบข้างตลอดเวลา สิ่งมีชีวิตพวกนี้มีหลายรูปร่าง ดังนั้นหากไม่ระมัดระวัง จะเกิดการลอบทำร้าย ระหว่างทางวังหลิน มองไปยังพื้นผิวด้านนอกของภูเขาทั้งสองลูก ผิวภูเขาเรียบเนียนมีหลายจุดที่เปียกชื้นและบางครั้งถึงกับมีหยดน้ำตกลงมาจากฝั่งภูเขา หลังเดินได้หลายสิบเมตรท่าทีวังหลินเปลี่ยนไปและตระหนักได้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติ เขามองผนังของภูเขาสองลูกอย่างระมัดระวัง หากว่าสถานที่แห่งนี้เปียกชื้นตลอดทั้งปี มันควรจะมีต้นมอสเติบโตขึ้น นอกจากนั้นสถานที่แห่งนี้คล้ายกับนอกดวงดาว แต่นี่ดูเหมือนว่ามันเพิ่งจะเปียก ฝ่ามือของวังหลินชี้ไปที่ผิวของภูเขาลูกหนึ่ง นิ้วเขาจุ่มลงไป ครึ่งนิ้วแรกเปียกชื้น แต่ครึ่งนิ้วที่ลึกลงไปกลับแห้ง ตัวเขาก็ถอยออกมา ในพริบตาเขาอยู่ด้านนอกเส้นทาง ขณะถอยออกมา น้ำบนผนังภูเขาเริ่มเคลื่อนไหว มันออกมาจากกำแพง และผลึกหยดน้ำใสสะอาดเริ่มลอยขึ้น มีหยดน้ำนับไม่ถ้วนอย่างน้อยหมื่นหยด ทุกชิ้นแสดงถึงวิญญาณหนึ่งดวง หยดน้ำเหล่านี้ควบแน่นกลายเป็นร่างมนุษย์คนหนึ่ง หยดน้ำเคลื่อนไหว โดยรูปแบบลึกลับและในที่สุดกลายเป็นรูปร่างสตรี นางดูธรรมดามาก แต่ให้กลิ่นอายอันประหลาด หลังจากนางปรากฏตัว ก็พูดว่าเจ้าไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ วังหลินก็ถอยกลับ ร่างชีวิตรูปแบบหนึ่งที่เขาต้องการก่อกวนให้น้อยสุด คือร่างที่สร้างจากน้ำ ร่างชีวิตรูปแบบนี้จัดการยาก แม้ว่าร่างที่อยู่เบื้องหน้าจะแข็งแกร่งเทียบเท่าเซียนขั้นตัดวิญญาณ มันก็คงยากนักที่เขาจะสู้ด้วย ธาตุวารีเป็นสสารที่สามารถรวมกันและกระจายออกได้ แม้เขาจะสามารถผนึกมันได้ ก็ยากที่จะผนึกทั้งหมด ไม่กี่วันก่อน ตัวเขาเผชิญหน้ากับร่างชีวิตที่มีธาตุวารี และเขาต้องยอมแพ้เพราะเขาอ้อมไปทางอื่น นี่เป็นเหตุผลว่าเมื่อเขารับรู้ว่ามีโอกาสเจอร่างชีวิตธาตุวารี จึงรีบถอย ขณะถอยกลับวังหลินกระจายสัมผัสวิญญาณเพื่อตรวจสอบในเส้นทางนั้น ก่อนหน้านี้สัมผัสวิญญาณเขาไม่ได้กระจายออกไปมากนัก เพื่อหลบเลี่ยงปัญหา แต่ตอนนี้ร่างชีวิตวารีเผยตัวแล้ว เขาจึงกระจายออกไป และนั่นทำให้วังหลินตกใจอย่างยิ่ง เส้นทางลึกเข้าไปในหุบเขา วังหลินเห็นคนคู่หนึ่งที่เขารู้จักในตอนนี้กำลังต่อสู้กับร่างชีวิตวารีตัวหนึ่ง และกำลังได้เปรียบ แต่ว่าตอนที่วังหลินเห็นร่างชีวิตวารี คนที่เขาต่อสู้ เขาสัมผัสถึงความรู้สึกคุ้นเคย ความรู้สึกนี้ไม่ได้รุนแรงนัก แต่ไม่หายไปไหน ตัวก็ถอยกลับด้วยจิตใจสั่นเทา หลังจากร่างสตรีที่สร้างจากหยดน้ำเห็นหวังหลินถอย จึงรีบเคลื่อนเข้าไปในภูเขาหวังหลินยืนอยู่ข้างนอกและคิด มีบางสิ่งไม่ถูกต้องทำไมร่างวารีนั้นถึงให้ความรู้สึกเช่นนี้ ข้าไม่มีรากวิญญาณวารี ดังนั้นเสี้ยววิญญาณของข้าไม่อาจอยู่ในร่างชีวิตธาตุวารีได้ นี่นับว่าน่าประหลาด เขาก็กอดอกและกำลังจากไปทว่าใบหน้าเปลี่ยนไปหวังหลินรู้สึกเจ็บปวดในใจคล้ายมีเสี้ยววิญญาณที่นี่กำลังเรียกเขาวานเอ๋อ วานเอ๋ออยู่ในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า และการคงอยู่ของลูกปัดก็อยู่ภายในวิญญาณเขา ซึ่งทำให้เขาสามารถตรวจจับเสี้ยววิญญาณของวานเอ๋อได้ สายตาหวังหลินยิ่งเยือกเย็นคราวนี้เขาเหาะเข้าไปยังส่วนลึกทั้งสองภูเขา ขณะเขาเข้ายังเส้นทางนี้ สตรีที่ขัดขวางวังหลินก็เกิดเป็นรูปร่างเพื่อขัดขวางอีกครั้ง นางยกฝ่ามือขึ้นแล้วสะบัด ในไม่ช้าหยดน้ำจำนวนมาก ก็เต็มเส้นทาง แววตาวังหลินเยือกเย็น เขานำกระบี่สวรรค์ออกมา โยนไปข้างหน้า หลังจากนั้นใช้มือด้านซ้ายชี้ระหว่างคิ้วร่างวังหลินสั่นสะท้านชั่วขณะพร้อมกับวิญญาณดั้งเดิมออกจากร่าง วิญญาณดั้งเดิมของเขาสูงมาก มันเนี่ยจับกระบี่ แล้วพุ่งไปข้างหน้า แทบในพริบตาวิญญาณดั้งเดิมวังหลินพุ่งพาสตรีและกระบี่สวรรค์แทงใส่ร่างนาง นางกรีดร้องโหยหวน ขณะที่นางร่างพังทลายและแตกสลาย แต่วิญญาณดั้งเดิมวังหลินเข้าสู่ร่างนางไปแล้ว วิญญาณดั้งเดิมเขาแบ่งตัวจาก1เป็น2จาก2เป็น4จาก4เป็น8จนกระทั่งมีเสี้ยววิญญาณนับไม่ถ้วน เข้าสู่เสี้ยววิญญาณทุกตัวของนาง ในเวลาเดียวกัน วิญญาณดั้งเดิมวังหลินก็ร้องตะโกน ผนึกกฎเกณฑ์จำนวนมากปรากฏออกจากวิญญาณดั้งเดิม และผนึกเสี้ยววิญญาณแต่ละดวง จากนั้นเขาคืนรูปวิญญาณดั้งเดิม และเหาะเข้าไปหากายเนื้อที่ยังเหาะเข้าสู่ส่วนลึกของภูเขา โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ